ครับโอ้อันนี้โหดไปอันนี้โหดไป
โอ้อันนี้น่าสงสารจังเลย อือฮะ
นะคะ
คุณมาเตอร์ก็บอกวันโดนตีหน้าเสาธงกลับบ้านโดนพ่อ
หน้าบ้านโดน
รอที่หน้าบ้านเลยโดนด้วยไม้ขัดหม้ออีกโอ้โห
นี่แต่ถ้าเป็นสมัยนี้นะคะเขาต้องโอ๋กันตายเลยเนี่ยครูโดนแล้วแต่นี่คือพ่อซ้ำด้วย
อ่ะ ค่ะ
<laughs> พ่อรู้แล้วว่าลูกตัวเองเป็นยังไง
จมน้ำหน้า
<laughs> พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
กินเที่ยวช็อป ดำเนินรายการโดยกิ่งแก้วเพตราและธิตภาทรงเผ่า
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกา ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยเยมินแหวนเครือ ไทยติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยสามสิบ คนเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคนนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยสามสิบ คนเป็นการติดในประเทศ สองร้อยเก้า คนติดเชื้อต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด คนทำให้ตัวเลขสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คนหายป่วยแล้ว แปดพันเก้าร้อยหก คนเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคนรวมเสียชีวิต เจ็ดสิบ คน วันนี้มีการประชุมกระทรวงสาธารณสุขโดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานได้วิเคราะห์กรณีคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นมีผลอย่างไรต่อประเทศโดยบ่อนการพนันภาคตะวันออกที่ระยองกระจายไปจังหวัดต่างๆรวม เจ็ดร้อยสอง คนเสียชีวิตจากคลัสเตอร์นี้สองคนเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายแม้ขณะนี้ตัวเลขการติดเชื้อจะลดลงแต่ต้องรออีก สิบสี่ วันเพื่อให้เกิดความมั่นใจส่วนคลัสเตอร์สถานบันเทิงในกรุงเทพมหานครกระจายติดเชื้อในหลายจังหวัดมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนเสียชีวิต หนึ่ง คนเป็นหญิงมากกว่าชายขณะที่คลัสเตอร์สนามชนไก่อ่างทองได้กระจายไปหลายจังหวัดเช่นกันพบผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนไม่มีผู้เสียชีวิตจากคลัสเตอร์นี้ พบว่าเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง สำหรับที่ตลาดกลางกุ้งกระจายไปจังหวัดอื่นๆโดยได้คัดแยกตัวเลขแรงงานต่างด้าวในจังหวัดสมุทรสาครเกือบ สี่พัน คนพบว่ามีการกระจายตัว สี่สิบสาม จังหวัดมีผู้ติดเชื้อ ห้าร้อยหกสิบสี่ คน